พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
สวัสดีครับ ถ้าคุณป่วยเราจะช่วยให้คุณหายดี ที่นี่คือโรงพยาบาลเบบี้ชาร์ค หา
ช่วยเราด้วย
โอ้คุณตำรวจนำผจญเพลิงและคุณช่างเครื่องพวกเขาบาดเจ็บมาก รีบรักษาพวกเขาเถอะมาทางนี้ครับ
คนแรกคุณตำรวจเชิญเลยครับ
คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมจับขโมยแล้วได้รับบาดเจ็บ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณมีแผลที่บนหน้าผาก
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมากเลย เจ้าขโมยนั่นเกือบจะจับได้แล้ว รีบรักษาผมหน่อย
โอ้ไม่เจ้าขโมยทำคุณเจ็บ ไม่ต้องห่วงผมจะตรวจให้ครับ มีเชื้อโรคอยู่ที่แผลเยอะมาก ใช้ยาฆ่าเชื้อจัดการดีกว่า เจ็บหน่อยนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ผมจะใช้ยาทาช่วยสมานแผล เพื่อนๆบีบยาใส่ที่แผลกันเถอะ เยี่ยมแผลไม่อักเสบแล้ว สุดท้ายก็แปะพลาสเตอร์ยา เลือกพลาสเตอร์ไหนครับ
วีวอวีวอขอลายรถตำรวจครับ
วีวอวีวอแล้วตำรวจออกตรวจกลางเท่มาก บาดแผลดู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 บนหน้าผากดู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 รักษาแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว หาไฟดับเกิดอะไรขึ้น ฮะหูฟังกับกระเป๋าของผมหายไป
กล้าขโมยของต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เพื่อนๆช่วยกันหาว่าขโมยซ่อนอยู่ที่ไหน ฮะอยู่นั่นเองเฮ้ย จับได้แล้ว แกกล้าขโมยหูฟังของคุณหมอได้ยังไง นี่ครับหมอ ผมเจอกระเป๋ากับหูฟังแล้ว
ขอบคุณมากครับ คุณตำรวจเก่งที่สุดเลย เอาล่ะคนต่อไป คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมไปดับไฟผมก็เลยบาดเจ็บ
ขาของคุณโดนไฟไหม้นี่เอง
แสบร้อนเหลือเกินช่วยผมที โอ้
รีบรักษาแผลไฟลวกก่อนที่มันจะลุกลามเธอ โอ้ไม่ผิวหนังบวมแดงเพราะโดนความร้อนต้องใช้น้ำเย็นบรรเทาผิวหนัง
โอ้เอา
ผิวคุณหายแดงไปเยอะเลย เราจะใส่ยาที่แผลผุพอง
เจ็บมากเลย
ผมจะทาเบาๆจะได้ไม่เจ็บ
โอเค
ดีมากเลยครับ สุดท้ายผมจะพันผ้าไว้ คุณจะเลือกอันไหนครับ
ผมขอลายหยดน้ำที่ใช้ช่วยดับไฟ
ว้าวยอดไปเลยเฮีย
แผลไฟไหม้ดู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 ตรงที่ขาดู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 ดีขึ้นแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ
โอ้ อาเกิดอะไรขึ้น
โอ้แผ่นดินไหวเขาไปหลบใต้โต๊ะป้องกันศีรษะไว้ ทุกคนปลอดภัยไหมคุณออกมาได้แล้ว
คุณช่วยผมปลอดภัยขอบคุณมากครับถ้ามีแผ่นดินไหวให้ไปหลบใต้โต๊ะผมจะจำเอาไว้ฮ่าฮ่าฮ่า คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
แขนข ข้างขวาของฉันถูกค้อนตกใส่ โอ้
แขนของคุณได้รับบาดเจ็บ
แขนฉันเจ็บมากเลยช่วยฉันที ฉันควรจะเก็บค้อนไว้ในที่ปลอดภัยโอ้ย
ผมว่ากระดูกคุณอาจจะหัก ผมต้องตรวจดูก่อน เรามาเอ็กซเรย์ดูสภาพกระดูกกันก่อน โอเคเริ่มนะครับ ใช่ กระดูกในแขนคุณหัก ประกอบชิ้นส่วนกระดูกเข้าด้วยกัน ทนหน่อยครับ
โอ้ย
เสร็จแล้วดีมากเลยครับ ผมจะใส่เฝือกให้กระดูกคุณจะได้เชื่อมต่อกัน ก่อนอื่นดามเฝือกป้องกันไว้ไม่ให้แขนขยับ ตอนนี้พันผ้าพันแผล เสร็จแล้ว คุณต้องใช้ผ้าคล้องแขนจนกว่าจะหายดี เอาลายไหนดีครับ
บรึนบรึนขอลายรถยนต์ค่ะ ขอบคุณ
<laughs>
กระดูกแขนดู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 หักหลายท่อนดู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 เพราะว่าค้อนดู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 รักษาแล้ว
ฮะไซเรนรถพยาบาลฟังแปลกๆเสียหรือเปล่า
รถเสียให้เป็นงานของฉัน ฉันจะไปซ่อมเดี๋ยวนี้
<laughs> ฮะ
เสร็จแล้ว
ว้าวถ้าไม่มีรถพยาบาลเราคงจะแย่ ขอบคุณที่ซ่อมให้นะครับ
<laughs>
ผมดีใจที่พวกคุณแข็งแรงแล้ว
ขอบคุณที่รักษาพวกเรานะ
<laughs> เพื่อนๆขอบคุณสำหรับวันนี้ด้วยสัญญาว่าจะแข็งแรงปลอดภัยในทุกคนสัญญา
สัญญา
<laughs> ไว้เจอกันอีกนะ
บาย
บา ย <laughs>
สวัสดีเพื่อนๆ ลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ